Hello Hi ในคลิปนี้วันนี้พูดถึงการ looking up for words or vocabulary เราใช้พจนานุกรม ตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็เป็นออนไลน์นะคะ ก็มีหลายพจนานุกรมที่เขาเปลี่ยนมาจากการเป็น paper base มาเป็นเอาข้อมูลใส่ออนไลน์หมด ขออนุญาตแนะนำพจนานุกรมที่จากสำนักพิมพ์ Oxford นะคะ ถ้าเกิดว่าคีย์ดูในอินเทอร์เน็ตจะเจอ Oxford Learner's Dictionaries นะคะก็มีพอเข้ามาในหน้าเมนูเราก็จะเจอตั้งแต่ dictionaries ไปถึง resources นะคะแหล่งเรียนรู้อื่นๆก็แน่นอนสามารถที่จะลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกเพื่อจะเข้าใช้ได้สะดวกมี dictionary อะไรบ้างตรงนี้ในหน้า dictionary เลยนะคะหรืออังกฤษอเมริกันทางด้านวิชาการ collocations ก็คือคำที่มักจะอยู่รวมกันใช้รวมกันเป็นกลุ่มนะคะมี German English ด้วย ในส่วนของ grammar ก็หน้าเว็บของ grammar แล้วก็ practical English usage นะคะการใช้งาน แล้วก็มีเรื่อง learn and practice grammar นะคะจริงก็คิดว่าน่าจะ based on น่าจะดึงข้อมูลมาจากตัวหนังสือที่เขาทำแล้วก็มีเรื่อง word list แยกเป็นหัวข้อ resources อื่นๆ มี text checker ด้วยก็คือตรวจความถูกต้องของงานเขียนนะคะถ้าสมมติมาดูเฉพาะตัว dictionary นะคะก็คือเข้ามาตรงหน้านี้แหละ ก็จะเจอเมนูแถบให้คีย์คำที่ต้องการหา แล้วก็สามารถเลือกแบบอังกฤษแบบอังกฤษหรือว่า American English ก็ได้นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราลองดูคำหนึ่งที่อันนี้กำลัง ecology ก็เอาคลิกดูเนี่ย แน่นอน dictionary แบบของฟรีก็มักจะมีโฆษณาแทรกเข้ามา ก็ปิดไปก่อนก็ได้นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราดูเขาจะให้เรื่องของการออกเสียงนะคะแบบตัวเล็กๆตรงนี้ก็คือแบบ British English นะคะแล้วก็มาในแบบ American English นะคะแล้วก็สามารถคลิกฟัง
Ecology.
Ecology.
นะคะแล้วก็อธิบายชนิดของคำนะคะเป็นคำนามแล้วก็ใช้ตัวสัญลักษณ์ทางสัทศาสตร์ คือช่วยการออกเสียง phonetic symbols มาด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่ามีอธิบายเพิ่มเติมนามเป็นได้ทั้งอะไรใช่ไหมคะเอกพจน์พหูพจน์ แล้วก็เรื่องของ meaning ให้ความหมาย มีประโยคตัวอย่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงในใช้ในลักษณะเป็น collocation นะคะก็คือ ecology มักจะใช้กับเช่นคำคุณศัพท์ fragile natural animal นะคะแล้วก็สามารถขยายดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วใน Oxford เนี่ยจะให้ word origin นะคะก็คือที่มาของคำนะคะประวัติของคำคำนั้นนั่นเองนะคะซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวนะคะอย่างเช่น ecology เนี่ยตั้งแต่ late 19th century นะคะมาจากกรีกนะคะซึ่งหมายถึง house นะคะโอเค definition นะคะก็สามารถที่ on the go นี่คือว่าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน dictionary advanced เอาไว้ในมือถือเลย ก็จะสะดวกในการเช็คคำศัพท์หาคำศัพท์นะคะโอเค อันนี้ในส่วนวันนี้ที่จะให้ดูเพิ่มเติมก็คือ grammar นะคะสมมติว่าถ้าเราไปดูไวยากรณ์ home grammar home นะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือเรื่องของ practice grammar แล้วก็ practical English usage อันนี้คือจะลิงก์ไปที่ตัวหนังสือนะคะซึ่งถ้าเราไม่มีแต่ก็ดูจากเว็บนี้ก็ค่อนข้างได้ประโยชน์พอสมควรอย่างเช่นเราไปดูนะคะ browse ดูตัวอย่างเนื้อหานะคะเขาก็แบ่งเป็นกลุ่มนะคะ present perfect past perfect อย่างนี้เป็นต้น quantifier เช่น quantifier ลักษณะการ possessive แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยเช่นตัวอย่างอันแรกเขาบอกระดับนะคะระดับกับมาตรฐานของยุโรปใช่ไหมคะA2 อันนี้เนี่ยพอเวลาเขาคลิกเข้ามาดูหัวข้อก็จะเห็นว่าส่วน reference ก็คือเป็นสรุปหลักสรุปแก่นการใช้พร้อมตัวอย่างนะคะก็จะมีให้นะคะอธิบายพร้อมตัวอย่างประกอบ พออ่านแล้วทำความเข้าใจเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถจะกด practice ตรงข้างล่างนี้ได้เลย หรือว่าถ้าสังเกตเห็นข้างบนมันก็จะมี 2 เมนูบาร์ตรงนี้อยู่แล้วนะคะถ้า practice เกี่ยวกับ possessive adjectives นะคะก็มีอยู่ตั้ง 12 แบบฝึกหัด 2 ประเภท เป็นตัวเลือกแล้วก็เติมคำนะคะ multiple choice กับ gap filling นะคะถ้าสมมติว่าเราลองมาดูแบบ multiple choice ดูซินะคะก็อย่างแบบฝึกหัด possessive adjective อันนี้มีอยู่สี่ข้อ อันนี้ข้อหนึ่งจากสี่ข้อเขาให้ choose the correct answer choose นะคะก็คลิก drop box ตรงนี้ดูเขาก็จะมีสองตัวเลือกมาให้นะ Mike and Sarah like อะไร house ดีจะ theirs หรือ their นะคะสมมุติ their เราเลือกแล้วก็กดเช็คนะคะถูก แล้วก็ไปคำโจทย์ข้อที่สองก็ทำไปเรื่อยๆ โอเคถึงแม้จะดูเหมือนไม่ค่อยมีให้เลือกมากนะคะคือที่บอกว่าเป็นแค่ sample content เนี่ย แต่ว่ามีอยู่ตัวอย่างอยู่ห้าหกหัวข้อเนี่ย แต่ก็แบบฝึกหัดก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มีประโยชน์พอสมควรสำหรับผู้ที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะโอเคเสียงรบกวน โอเคคลิปนี้ก็ทำเพื่อประโยชน์ของการเรียนรู้ภาษานะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ของผู้อธิบายผู้ใช้งาน อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง แนะนำได้นะคะ โอเค thank you, bye.